งานภูเขาทองวัดสระเกศสืบสานประเพณีห่มผ้าแดง บูชาพระบรมสารีริกธาตุ องค์พระเจดีย์บรมบรรพตภูเขาทองประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นมัสการเก้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญเพื่อความเป็นสิริมงคล
พิธีการอัญเชิญพระแดงขึ้นห่ม บนองค์พระเจดีย์บนบรมบรรพตภูเขาทองเนี่ยก็เป็นพิธีซึ่งจัดต่อเนื่องกันมา นับเวลาก็น่าจะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีในปีนี้เนี่ยลักษณะการจัดงานก็จะมีความเป็นรูปแบบร่วมสมัย มีการจัดริ้วขบวนเนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสองขบวนด้วยกันซึ่งแห่พระแดงเนี่ยกลับเข้ามาถึงแล้วหลวงพ่อเจ้าวาดพระเดชพระคุณหลวงพ่อพรหมสิทธิ์ก็จะกล่าวสมุทนีกถา เสร็จแล้วก็จะอัญเชิญพระแดงขึ้นไปด้านบนทำพิธีบูชาพระรัตนตรัยด้านบน
ประเพณีห่มผ้าแดงงานภูเขาทองวัดสระเกศเป็นพิธีที่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมายาวนาน มีความเชื่อว่าการได้ห่มผ้าแดงองค์พระเจดีย์บรมบรรพตจะสร้างอานุภาพแห่งการบูชาพระบรมสารีริกธาตุและทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต